สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของป้านาทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ วันพฤหัสนะคะป้านาอยู่ตลาดไทยคลองถมนะคะ ตลาดไทยคลองถมทุกวันพฤหัสนะคะ ตั้งแต่เที่ยงถึงสามทุ่มค่ะ วันนี้ป้านาได้มีโอกาสนะคะ มี ผู้ใจดีนะคะ ผู้รักเหรียญเหมือนพวกเรานะคะ ได้มาเยี่ยมป้านาที่ร้านนะคะ นักสะสมเช่นเช่นกันนะคะที่อะค่ะ เป็นนักสะสม แป๊บแป๊บหนึ่งนะคะอ่า จะขายให้ก่อนก็ได้ค่ะ ถือให้ก่อนเดี๋ยวจะขายของแป๊บหนึ่ง ค่ะ เสื้อค่ะคณะสะสมหนึ่งสองสามสี่ห้า สามสี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบ สามร้อยห้าสิบ ลดลดแล้ว ต้องแล้วต้องแล้ว ขายแพงกว่านั้นหนูเอาสามร้อยห้าสิบ เอา อันเนี้ยเหรียญเนี้ยแพงแต่หนูเอาเท่านี้หนูแถมอะไรแถมเยอะเดี๋ยว ห้าสิบบาท ไหม ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแถมนี้ ตอนนี้เจ้าเหรียญยี่สิบก็ได้เดี๋ยวหนูแถมให้ นะ สามร้อยห้าสิบเดี๋ยวหนูแถมให้นะคะ สามร้อยห้าสิบตอนนี้หกร้อยห้าสิบนะคะ แต่มีหกร้อยห้าสิบไหม เอ้ยมีสามร้อยห้าสิบไหมคะ
ชุดนี้น่าสนใจ ชุดนี้น่าสนใจนะครับผม
พอแล้วค่ะขอบคุณมากห้าสิบบาทลด ค่ะขอบคุณค่ะ โอเคค่ะมาเจอโอเคนะคะมาเจอกับป้านาต่อป้านาขายของเมื่อกี้ค่ะป้านาถือโอกาสใช้ลูกค้าเลยให้ลูกค้าก็ถือกล้องให้ ค่ะเพื่อเพื่อไม่ขาดตอน นะคะ เอาแล้วจัดการส่อง เซียนจัดการส่องอ่ะดูซิเซียนดูซิ เซียนจัดการส่องพระ เซียนส่องเซียนส่องเหรียญนะคะป้านาก็ส่องเซียนอีกทีนึงนะคะเซียนเจอเซียนนะคะ เนี่ยค่ะร้านป้านานะคะ ชมด้านหลังชมเบื้องหลังแล้วกัน ชมชมเบื้องหลัง เบื้องหลังนักสะสมที่ท่านรัก ในหลวงรัชกาลที่เก้าเช่นเดียวกับเรานะคะ เหรียญบนอาร์มนี่คืออย่างนี้นะคะที่เห็นนะคะเนี่ยค่ะเข็มเป็นเข็มกลัดนะคะ กรุณานั่งเฉยๆหน่อยค่ะ นิ่งๆหน่อยค่ะ จะถ่ายค่ะ จะถ่ายคลิปค่ะ กรุณานั่งนิ่งๆนะคะ เนี่ยค่ะ เหรียญลูกเสือ ส่วนมากเหรียญ ของ คุณสุนทรที่เขาเก็บนี้ บางท่านจะเคยเห็นผ่านตาแล้วนะคะ แต่บางเหรียญบางท่านอาจจะยังไม่เห็น แต่อาจจะเคยเห็นแต่ยังไม่มีสะสมนะคะ ป้านาจะให้ชมทีละเหรียญชัดๆเลยนะคะ อันนี้ด้านหลัง ด้านหลังนี้คุณสุนทรบอกว่าเขาป้องกันการ การกระชากดึงเวลาถ้าใส่ไปที่เวลามีคนเบียดเขาก็จะเอาเหรียญที่ราคาไม่สูงนักนะคะ ไว้ข้างหลัง ค่ะ ไว้ข้างหลังนี่ก็จะเป็นเหรียญราคาที่เบาหน่อย เบาหน่อยของเขานี่ก็คือก็หายากอะค่ะสำหรับสำหรับป้านาถป้านาถก็เข้าใจว่าคิดว่าเป็นเหรียญหายากสำหรับป้านาถนะคะ แต่บางท่านก็อาจจะไม่ยากนะคะ ค่ะ ชมชมเบื้องหลัง เบื้องหลังเสร็จก็เดี๋ยวจะไปชมให้ชมข้างหน้านะคะ ไม่ใช่หน้า ไม่ใช่หน้านักสะสมนะคะ หน้าเหรียญหน้าหน้าเสื้อนะคะ อันนี้ อันนี้ด้าน
ด้านข้างด้านข้าง
ด้านข้าง ด้านข้างจะเป็นเนี่ยค่ะ ครุฑสวยมากค่ะ สวยมากเขาเรียกมาสวยค่ะ ค่ะเขาเรียกมาสวยเป็นลายธงชาติ อ่า ชมเบื้องหน้านะคะ
ถึงหน้าต้องยืน
อ่ายืนเหรอคะ โอเค โอ้โห สวยงาม โอ้โห สวยจริงๆ สวยมากค่ะ สวยจริงๆ โอ้โห นะคะ สะสมนะ ฝ่าจะได้ขนาดนี้นะ ต้องหืมใช้เวลา ใช้ความอดทน ใช้ความ
ใช่
ใจเย็น
ใช่
คือ
อันนี้อันนี้
ทุกคนที่สะสมต้องใจเย็น
เหรียญนี้ทองแดงรมดำมีลายเซ็นด้วย นะจะหายาก อันนี้ทองแดง ทองแดงเฉยๆทองแดงปกตินะฮะ อันนี้ไม่มีลายเซ็น ไม่มีลายเซ็นนะครับ ทองแดงปกติ
แล้วไหนคะ ยังไงนะคะ
อย่างนี้นี่ทองแดงปกติครับ
ค่ะ
ทองแดงปกติ
แล้วเมื่อกี้อะไรนะคะ อีกเหรียญนึง
อ่าพระสยามเทวาธิราชสร้างปีสี่สิบนะทองแดงปกติฮะ อันนี้ทองแดงรมดำครับ สร้างน่าจะไม่เกินห้าร้อยเหรียญ เพราะมีลายเซ็นของรัฐมนตรีด้วยนะครับผม ทองแดงรมดำ
ปกติเหรียญไม่มีลายเซ็นเนาะ
ใช่ นี่ไม่มีลายเซ็น เขาเขาจะตอกไว้ เขาไม่ได้เขียน เขาไม่ได้เขียนแบบนี้ครับ เขาจะตอกเป็นลายเซ็นอยู่ด้านหลังนะ นิดนึงมันจะมียาก มันจะ หายากนะครับ เพราะทองแดงรมดำมัน สร้างไม่ไม่น่าจะเกินห้าร้อยเหรียญ ใช่
เหรียญที่ภูมิเหรียญที่เป็นที่ภาคภูมิใจที่สุดคือเหรียญไหนคะ
นี่เลย นี่เลย เหรียญนี้เลย สร้างเมื่อปีสามศูนย์นะครับ สร้างเมื่อปีสามศูนย์คุณต้องจองไว้สามหมื่นนะไปคุณต้องจ่ายเงินปีสองเก้า นะครับ ผลิตต่างประเทศเป็นเงิน เป็นเงินที่ดีที่สุดของต่างประเทศเลย นะฮะ เก้าราชการนะครับ สร้างน่าจะไม่เกินร้อยเหรียญและเหรียญนี้
ฮะ ไม่เกินร้อยเหรียญ
ไม่เกินร้อยเหรียญ
อยู่ในเมืองไทยเนี่ยนะ
ใช่ และเหรียญนี้ก็สวยนะฮะ ก็เกือบที่สุดแล้ว จากวันนั้นถึงวันนี้ก็กี่สิบปีมาแล้วล่ะนะตั้งแต่ปีสามศูนย์
อ่าแล้วแล้วทองภูมิใจที่สอง
โอ้โห เยอะจังเลย ไม่เลือกรักพี่เสียดายน้อง ไม่รู้จะจับตรงไหน รักทุกเหรียญ ชอบทุกเหรียญ ตั้งแต่ข้างบนลงล่างไม่รู้จะเอาไหนเป็นที่สองเลย เยอะไปหมดเลยอะนะโอ้นี่ก็ชอบ รักทุกเหรียญ โอ้นี่ก็พระราชทาน อ่า นี่ก็สวย กล้วยไม้ มหาชนก หยดน้ำ โอ้โห นี่ดู ตายแล้ว ไม่มี เอาที่หนึ่งแล้วก็ที่เหลือเป็นที่สองหมดเลย
คุณคุณสุนทรดื่มเหล้าไหมคะ
ไม่ดื่มนานๆครั้ง
ป้านาจะเลี้ยง ป้านาจะเลี้ยงเหล้า <laughs> ป้านาวางแผนป้านาคิดแผนออกแล้ว
นานๆครั้ง
ว่าป้านาจะทำยังไงคุณสุนทรอย่างนี้นะเมื่อวันนี้ป้านาเลี้ยงเหล้าคุณสุนทร
โอ้โห ตายแล้วชีวิต
<laughs> ชีวิต
ชีวิต
ป้านาป้านานึกออกแล้วว่าจะทำยังไง
ใคร ใครจะมาขับรถให้ ไอ้จ๊ะใครจะมาขับ
แล้วคุณคิดว่าคุณจะได้ขับรถไปเหรอถ้าถ้าถ้าถูก
นั่นน่ะสิ <laughs>
<laughs> ถ้าเข้าเหล้าเข้าปากแล้วอะ
อือหือตายแล้ว อ่า เข็มกลัดนี้ก็แต่ละชิ้นนี้ก็หายากอยู่นะ แต่ละชิ้นนี้ก็ราคาบางบางชิ้นนะอ่าสูงอยู่ เห็นไหมสวยๆอย่างเงี้ยก็อย่าคิดว่าข้างมันจะหาง่ายนะ นี่ด้านหลังเขาก็มีข้อมูลอยู่อืมอืมโหสามชิ้นนี้กว่าจะได้มา ยากมากเลย เหนื่อย เหนื่อยมากสามชิ้นนี้
เป็นที่ภาคภูมิใจเนาะ
ที่เห็น ใช่แล้วแล้วแล้วแต่ละชิ้นนี้ที่ติดนี้ไม่เคยซ้ำกันเลยแม้แต่ชิ้นเดียว
ใช่ไหม
ที่เห็นเนี่ยอย่าคิดว่ามันซ้ำกันนะใช่ทั้งตัวเนี่ย
ใช่ไหม มัน มันเป็นความภูมิใจของนักสะสมภูมิใจเป็นที่สุด
อ่า อ่าตอนนี้มีซ่อมบำรุงอยู่สามเหรียญเดี๋ยววันนี้นะไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้สามเหรียญนั้นถึง ทั้งตัวนี้มีทั้งหมดสองร้อยสามสิบแปดชิ้นโดยที่ไม่ซ้ำกันเลย
สองร้อยสามสิบแปดชิ้นโดยที่ไม่ซ้ำ
ใช่ ไม่ซ้ำกันเลย
และในราคาสูงสุดต่อเหรียญราคาอยู่ที่หนึ่งเหรียญ
อ่าเหรียญหนึ่งตอนนี้เกือบเกือบแสนมีอยู่เหรียญเดียวครับ
มูลค่า ในจำนวนทั้งหมด
เหรียญเดียวอะเกือบเกือบแสน
ใน เกือบแสนอยู่หนึ่งเหรียญ
ใช่
ในจำนวนทั้งหมดสองร้อยเท่าไหร่เหรียญ
สองร้อยสามสิบแปดเหรียญสามสิบแปดชิ้นไม่
สอง เฉเฉลี่ยเอานะคะว่าค่าตัวคุ้มไหมถ้าป้านาจะมอมเหล้า
ไม่ซ้ำ
<laughs> ป้านาป้านาจะเลี้ยงเหล้าเขาจะคุ้มไหมคิดดูนะคะเหรียญราคาเป็นแสนมีนะคะและทั้งหมดที่ตัวนะคะสองร้อยสามสิบแปดเหรียญนะคะ
อ่า ชุดนี้ชุดนี้คิดเล่นๆก็
อ่ะใครจะใครจะหุ้นกับป้านาถมาเลยนะมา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 ค่ะ
คิดเล่นๆ คิดเล่นๆไม่ไม่ได้นับมูลค่าจริงๆก็น่าจะทะลุเกือบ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 สี่อ่ะเกือบเกือบเลขสี่อ่ะเกือบเกือบสี่แสน
สี่แสน
ใช่
ค่ะ
เกือบเกือบสี่แสน
ค่ะราคาต้นทุน
คิดเล่นๆนะคิดเล่น
รา ราคาต้นทุนนะคะ เกือบเกือบสี่แสนในราคาที่เขา
ๆอ่าอ่า คิดเล่นๆอ่า
ได้มานะคะ แล้วราคาปล่อยออก คิดเอาเอง
แล้วสองร้อยห้าสิบ
<laughs> คูณคูณเอา
<laughs>
คูณเอานะคะอ้าวงั้นใครจะมาหารกับป้านาถมาเลยนะคะ
มาเลย
อ่ามาเลยเขามาคนเดียวด้วยนะคะเขาขับรถมาคนเดียวนะคะ
ใช่ขับรถคนเดียวด้วยใคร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 เจอเรียกได้นะทหารสมบูรณ์สีสีฟ้าห้าเจ็ดห้าแปดเจอโบกเรียกได้เลย
นะ เบอร์โทร
ศูนย์เก้าแปด ห้าห้าแปดสี่หนึ่งเก้าสาม
โทรเรียกได้เลยนะคะ
โทรเรียกได้อะกรุงเทพและปริมณฑลนะครับแต่ถ้าถ้าเรียกไปตลาดใกล้ๆบ้านไม่ไม่ต้องเรียกนะครับผม <laughs> ไม่คุ้มค่าไปเรียก
เรียกไปต่างจังหวัดไกลๆได้เลยนะคะ
เอาไปครับอย่าคิดว่าไม่ไป
หมกนะคะ
เนี่ยอุยแต่ละเหรียญเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยรอเก้าอุตส่าห์เลี่ยมไว้เดิมๆนะหน้ากากทองคำนะครับผมหน้ากากทองคำต้องเรียกแบบเดิมๆไว้ไม่หือนี่เป็นไง เห็นไหม
ปปล
ใช่ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะครับอือหือกว่าจะได้มา ก็ไม่รู้จะติดตรงไหนครับติดติดทั้งตัวแล้วจะทำเสื้อใหม่อีกตัวก็ มันใช้เวลานานการทำเป็นอาทิตย์นะอย่าคิดว่าอย่าคิดว่า มีเหรียญถ้าสมมุติเราจะทำเสื้อใหม่เนี่ยสักตัวหนึ่ง แกะชิ้นแกะแกะจากที่เนี่ยแล้วไปทำไปทำเสื้อใหม่เนี่ย ตัดเสื้อใหม่ ตัวหนึ่งแล้ว ย้ายจากนี้ไปเนี่ย เป็นอาทิตย์ อาจจะไม่เสร็จทำคนเดียวนะคนอื่นเนี่ยคิดว่าทำง่ายอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้ง่ายจริงอย่างที่คิดหรอก เพราะว่าผมนะทำเป็นประจำผมไม่ใช่ทำแค่ตัวนี้ตัวแรก ประสบการณ์ที่เคยทำมาเนี่ย มันยากแค่คุณขยับแถวเดียวเนี่ยมันก็ต้องขยับทั้งตัวแล้ว มันไม่ง่าย
ต้องเรียงปีด้วยไหมคะ
ต้องบางบางทีต้องเรียงปีถ้าถ้าไม่เรียงปีต้องเรียงต้องต้องเรียงโซนไว้ อ่าต้องเรียงโซนไว้ มันก็จะยิ่งยากครับอีกแล้วต้องให้พอดีเป๊ะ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 โอ้ยพูดง่ายลองทำดูแล้วจะรู้สึก
ใช่เพราะเหรียญบางเหรียญ
และและเย็บนะขอโทษทีต้องมาเย็บเองนะมือเนี่ยทะลุ มันไม่ง่ายอย่างที่คิด จะบอกให้ เพราะฉะนั้นปีนี้คิดว่าจะตัดตัวใหม่ยังคิดหนักเลย ใช้เวลาไปอาทิตย์ ก็จะไม่ได้ใส่เสื้อไปอาทิตย์นะแล้วแค่ขยับแถวเดียวใช้เวลาสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงอ่ะ อาจจะไม่เสร็จด้วย ตอนนี้มีซ่อมบำรุงอยู่สามเหรียญเดี๋ยวอีกวันไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้น่าจะถึงแล้ว ก็เดี๋ยวตรงนี้จะเอาออก เพราะอีกสามเหรียญมันจะพอดีแทนหนึ่ง สองสามพอดีปุ๊บ
ลองลองเล่าถึงเหรียญที่ได้มายากๆยกตัวอย่างสักเหรียญหนึ่งซิว่าที่ไปเอาต่างจังหวัดไกลๆบ้านนัดไปรับ ต่างจังหวัดที่เคยไปขับรถไปถึงบ้านเขาต่างจังหวัด
อ๋อ ไม่มีไม่มีอ่าที่นั้นน่ะอ่ามันเป็นเสื้อตัวก่อน
อ่า อ๋อค่ะ
มันเป็นเสื้อตัวก่อนที่ลูกค้านัด
นัดไปรับต่างจังหวัดไกลๆยอมขับรถ
ใช่ ลพบุรี
อ่าค่ะ
ลพบุรีก็ไป นะ เอ่อราชบุรีก็ไปขับรถไปเอา ไปถึงบางทีลูกค้าหลอกไปก็มี
หลอกไปถูกหลอก
หลอกไปไปถึง
หน้าอย่างนี้นะคะ ถูกหลอกแล้วนะคะ
ไปถึงเนี่ย ไปถึงเนี่ยนะ โอ้ยก่อนไปเนี่ย
ปาดเหงื่อปาดเหงื่อ
ดีมากเลย พอไปถึงปุ๊บหลอกอีก ไม่ให้ ไม่ได้ แฟนไม่ขาย
เขา
โถแล้วแม่คุณโทรมาหาผมทำไมล่ะครับ
เขาหลอกไปเพื่ออะไร
หลอกไปเพื่อก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็สุดท้ายก็ตีรถเปล่ากลับ อืมลพบุรีก็ไป สุพรรณชัยนาท
ไปมาแล้วค่ะ
นครสวรรค์
เนี่ยค่ะ นะ
นะครับ
ชีวิตของนักสะสมเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะ
แล้วไปกี่เหรียญรู้ไหมเหรียญเดียว
ได้เหรียญเดียว
อือฮึ
ซึ่งมูลค่าก็ไม่ได้เยอะแต่ก็หายากนะคะยอมลงทุนขับรถไปเพื่อที่จะ
อือฮึ ใช่ ใช่
ไปได้เหรียญนี้นี้นี้มา
อือฮึ
ค่ะ
แต่แต่เหรียญที่ถามว่ารักที่สุดไหมมันมันมันไม่มีที่สิ้นสุด แต่ถ้าชอบก็คือจริงชอบเหรียญนี้เหรียญเดียว ชอบเหรียญนี้เหรียญเดียวจริงๆคำว่าที่สุดของคนนักสะสมมันไม่มี ไม่มีแล้วก็ข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งเราต้องรู้จักพอ ถ้าเราไม่รู้จักพอ อีกเสื้ออีกกี่ตัวมันก็ไม่พอ
อ่าแล้วดำๆมาข้างหลังแล้วน่าจะ <laughs> น่าจะน่าจะ
หลบไปเว้ย
น่าจะน่าจะเป็นโจ
ป้าป้าเขาขายพันสองจะต่อสามร้อยห้าสิบได้ไหม
ซื้อสองร้อย
นั่นเห็นไหมก็บอกซื้อเขาเขาซื้อมาสองร้อย
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะป้านาถขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้านาถขอขอบพระคุณคุณสุนทรมากเลยนะคะ ที่ให้เกียรติมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ร้านป้านาถนะคะค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้านาถด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปตลาดไทยของถมวันพฤหัสก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆ อย่าเจ็บอย่าจน โชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับ